การค้าสอนการสร้างตัวอย่างชาวจีน สร้างนิสัยแห่งความสำเร็จด้วยปัญญาการดำเนินชีวิตอันเลิศล้ำจากนิทานแดนมังกร สำหรับปรัชญาการดำเนินชีวิตและการทำงานของคนจีนนี้นะครับเพื่อนๆ นับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่คนจีนถ่ายทอดกันมาเป็นพันๆปี คนส่วนมากมักคิดว่าคนจีนเก่งเรื่องค้าขาย ทว่าการที่คนจีนประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับที่แตกต่างไปจากชนชาติอื่นๆนะครับเพื่อนๆ แต่เป็นเพราะว่าถูกปลูกฝังพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่ดี เช่น การอดออมมัธยัสถ์ การอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นต้น ไม่เพียงการค้าขาย คุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตที่ถูกปลูกฝังมานะครับเพื่อนๆ รุ่นต่อรุ่นย่อมส่งผลให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน นิทานสำหรับการค้าเนี่ยสอนการสร้างตัวอย่างชาวจีนเล่มนี้เนี่ยนะครับผม ผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนรุ่นต่อๆไป ลูกหลานของเรา ที่จะฝึกค้าฝึกขาย มีคำกล่าวว่าการค้าขายเนี่ยยิ่งทำยิ่งแข็งแรง ทำไปเรื่อยๆได้เงินได้ทองได้เดินไปเดินมายิ่งแข็งแรง แต่คนไทยเราเนี่ยจะนิยมใช้แรงงานแลกเงิน แต่พอเราอายุมากขึ้น เราก็จะไม่สามารถใช้แรงงานนั้นแลกเงินมานะครับเพื่อนๆ นี่เป็น สิ่งที่ผมพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังว่าการค้าการขายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และ มีความสำคัญมากครับ หนังสือเล่มนี้นี่กล่าวไว้ว่าจงแสวงหามิใช่รอคอย จงเชี่ยวชาญมิใช่ขอโอกาส จงสามารถมิใช่วอนให้โชคช่วย เช่นนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ความซื่อสัตย์สำคัญกว่า เฒ่าแก่หยวนเป็นเจ้าของร้านผ้าไหม เมื่อลุงหลีและลุงไปลูกจ้างที่ทำงานมานานลาออกกลับบ้านเกิด เพราะอายุมากแล้ว เฒ่าแก่หยวนจึงต้องรับคนงานเพิ่ม แต่เพราะว่าร้านขายของผ้าไหมเนี่ย ต้องติดต่อกับคนชั้นสูงเป็นประจำ จึงต้องหาลูกจ้างที่มีความรู้ ซึ่งการจะหาลูกจ้างที่มีความรู้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เฒ่าแก่หยวนจึง หาได้เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือช้างไป ช้างไปเนี่ย จะมีถึงแม้ว่าจะมีความรู้ แต่ก็เป็นคนที่ชอบหลบเลี่ยงงาน เวลาที่เฒ่าแก่หยวนถามก็ มันจะมีสาเหตุมาอ้างเรื่องหยุดงานอู้งานได้เสมอ วันหนึ่งมีชายชาวบ้าน เข้ามาขอทำงานที่ร้าน เมื่อเฒ่าแก่ซักถามก็เห็นว่าแทบไม่มีความรู้อะไรเลย เฒ่าแก่หยวนจึงรับไม่ได้ ไม่สามารถรับเข้าทำงานได้ครับ วันหนึ่ง เฒ่าแก่เข้าไปทำงาน ในเมือง ก็เดินไป เอ่อ มีชายคนหนึ่งถือถุงเงินมาคืนให้เฒ่าแก่หยวนจึงจำได้ว่านั่นคือถุงเงินของเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ทำตกไว้ไม่รู้ตัว แต่เฒ่าแก่ดู หน้าตาคนที่เอามาคืนให้เฒ่าแก่จำได้ว่าอ๋อ นั่นเป็นคนที่มาขอเฒ่าแก่ทำงาน เฒ่าแก่ เออคิดในใจว่าเอ้ยถึงเจ้าจะเก็บเงินเอาไว้ข้าก็ไม่รู้ทำไมเจ้าถึงเอามาคืนข้าทั้งที่ เอ่อเงินนั้นทำให้เจ้าตั้งตัวได้เลย ชายหนุ่มคนนั้นก็พูดว่าเออข้าคิดว่า เงินในถุงนี้ไม่ใช่ของข้าถึงท่านจะไม่รู้แต่ข้ารู้อยู่แก่ใจ นี่แหละคือความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญมากสำหรับคนเรานะครับ เฒ่าแก่หยวนเห็นว่าชายผู้นี้เป็นคนซื่อสัตย์จึงเปลี่ยนใจรับเข้ามาทำงาน แต่มีข้อแม้ว่าหลังจากเลิกงานในร้านจะต้องหัด อ่านเขียนเพื่อที่ว่าจะได้มีความรู้ เอ่อ เมื่อ เอ่อ เถียนหล่อเข้ามาทำงานในร้าน ความที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะสร้างปัญหาให้แก่เฒ่าแก่หยวนเป็นประจำครั้งหนึ่งถึงกับขายผ้าไหมชั้นดีในราคาผ้าไหมทั่วๆไป แต่เฒ่าแก่หยวนก็ยังคงให้ทำงานในร้านจนช้างไปสงสัยว่าทำไมเฒ่าแก่หยวนถึงไม่ไล่เถียนหลอออก เฒ่าแก่ ทั้งที่เถียนหลอทำพลาดหลายครั้งแต่ทำไมท่านถึงยังไม่ไล่ออก ครั้งนี้ก็เช่นกัน นับจำนวนผ้าไหมไม่ครบทั้งที่จำนวนผ้าไหมก็ครบถ้วน จนทำให้วุ่นวายกันไปหมด ตอนนี้ เถียนหล่ออาจจะสร้างปัญหาแต่วันหนึ่งเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับข้า สอนว่าความสำคัญของความซื่อสัตย์มีความสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างฝึกได้แต่ความสำคัญนี่ฝึกยาก ความรู้ร่ำเรียนกันได้เฒ่าแก่บอกว่าแต่ความซื่อสัตย์ปลูกฝังกันได้ยากแม้ข้าจะกังวลว่าวันนี้เถียนหล่ออาจจะสร้างปัญหาความเสียหายให้กับข้าแต่เฒ่าแก่มั่นใจว่าในอนาคตยังไงเถียนหล่อก็จะเป็นกำลังสำคัญให้กับเฒ่าแก่ หรือให้กับบริษัท ในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ จากหนังสือสอนสร้างตัวอย่างชาวจีนเนี่ย การทำมาค้าขายนั้นต้องรู้จักมองสถานการณ์ให้รอบคอบ เมื่อเห็นว่าการดันทุรังไปข้างหน้าอาจจะเกิดผลเสียก็ต้องรู้จักถอยหลังตั้งหลักไม่ใช่เห็นแก่กำไรมากเกินไปจนต้องเสี่ยงค้าขายผลที่ได้อาจจะไม่คุ้มเสียนะครับเช่น มีลูกค้ามาขอซื้อสินค้าเครดิตล่วงหน้าล็อตใหญ่ แต่ถ้ามองแล้วเห็นว่า มีเงินทุนสำรองไม่เพียงพอก็ไม่ควรเห็นแก่กำไร ยอมขายของเครดิตล่วงหน้าไปก่อน เพราะกว่าที่ท่านจะได้เงินจากลูกค้ากิจการของท่านอาจจะต้องหยุดชะงักหรือเกิดปัญหาในช่วงนั้นเพราะไม่มีเงินทุนมาหมุนเวียนมากพอก็เป็นไปได้ จากหนังสือสอนสร้างตัวอย่างชาวจีนอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆตั้งเป้าหมายเล็กๆเพื่อสำเร็จทีละขั้น ยกตัวอย่างเหยียนฟงเป็นลูกชายของเฒ่าแก่เหยียนชี เจ้าของโรงเตี๊ยม เซี่ยนเป่ย หลงที่สืบทอดกันมาหลายชั่วรุ่น เมื่อเหยียนฟงอายุได้ ยี่สิบห้า เขาก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ การดูแลกิจการตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยการสร้างโรงเตี๊ยมเล็กๆ ของตัวเองขึ้นมาเสียก่อน แล้วถึงค่อยกลับมารับช่วงดูแลโรงเตี๊ยมเป็นรุ่นที่ห้า เห็นไหมครับว่า ชาวจีนเขาเริ่มจากเล็กๆ ก้าวเล็กๆ เพื่อที่จะยิ่งใหญ่ แต่ถ้าท่านไหนที่คิดใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ได้เริ่มสักที ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ในหัวข้อนี้ผมคิดว่า ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อสำเร็จทีละขั้น นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็จึงเดินทางไปมณฑลเจียงซี บ้านเกิด เพื่อไปยังมณฑลเหอหนาน เพราะคิดว่าถ้าเป็นที่เหอหนานเขาจะสามารถใช้น้ำพักน้ำแรง โดยที่ไม่ต้องอาศัยบารมีของเฒ่าแก่เหยียน เมื่อประสบความสำเร็จก็เท่ากับเกิดความ สามารถของเขาอย่างเกิดจากความสามารถของเขาอย่างแท้จริง เหยียนฟงเริ่มต้นด้วยการซื้อห้องแถวไม้สามห้องแล้วปรับปรุง เพิ่มเติมทำให้ใช้ทุนไม่มาก เพราะความที่เขารู้ และการดูแลโรงเตี๊ยมจากเฒ่าแก่เหยียนมาเป็นเวลานาน เหยียนฟงจึง ตั้งความหวังเอาไว้ว่า ภายในหนึ่งปีเขาน่าจะตั้งโรงเตี๊ยมแห่งนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ ไม่แพ้ เซี่ยนเป่ยหลง แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับไม่เป็นไปตามที่เหยียนฟงคิด